นี่ครับ เห็นแล้วเนาะห้างหนึ่งแต่บ่รู้ว่าไม่เฮาสิฮอดบ่เนาะครับโอ้ครับ อยู่
กินได้แม่นบ่
กินได้ปกติสิอยู่นำต้นมะขอ
ไข่คูโขบๆเลยค่ะ โอ้ ห้างนี้ตรงแรง
มาเด้อค่ะขอแรกน้ำกัน แซ่บเมนูสดเลยไหม
มาครับเด้อขอแลกนำกันครับ
เบิ่งเบิ่งเตี้ย มา
นาพระสุขสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ มื้อนี้เฮาสิไปแหย่ไข่มดแดงเนาะ แหย่ไข่มดแดงอีกรอบนึงครับ
ไปรอบนี้อาจสิเป็นแม่เป้งแล้วก็ได้ <laughs> แต่ว่ารอบนี้สิเอาหลายแหน่จักหน่อยเอาเต็มถังนี่ล่ะ
โอ้ย
<laughs>
ไปแหย่ฮอดยามแลงกักพุ่นบ่
บ่ใหญ่ปานใดดอกเพียงเข่านี่ล่ะ
เนาะ เอาไปเอา
จ้า เดี๋ยวเอาอุปกรณ์ก่อนนะ
นะครับ ไม่แง่เฮา ไปเดี๋ยวถังมาถือให้
จ้า
นี่ครับเห็นแล้วเนาะห้างหนึ่งแต่บ่รู้ว่า ไม่เฮาสิฮอดบ่เนาะครับ โอ้ครับอยู่
โอ้ย ไม้สิถึงอยู่บ่ล่ะเฒ่า ทางใหญ่แรง
อยู่ไป ต้นผักกระโดนครับ เดินถึงบ่
ป๊าด ไคอยู่ข้อยยาวอยู่
กะว่าสิฮอดอยู่เนาะ
พอดี เป๊ะเลย
นะครับบักสูงเลยครับ
ลองนะ
ลองเบิ่ง แม่ก็ไหล ครับเอาลงมาเบิ่งแล้วเนาะโอ้ใส่ตรงๆเขาเอาเบิ่ง สั่นสั่นสั่นลงสั่นลง
เถาะแม่นบ่เถาะ ยับไปทางพู้นเถาะยับไป
มาเขาตรง
เจ้าเด้อ
โอ้ไข่ตุงไข่ตุง รอบนี้ไข่ตุงเลย ว้า
ดู
โอ้สมเลย <laughs> เขาดังห้วนแบบ
โอ้
เออเอาแล้วเอาแล้วโอ้
โอ้ขึ้น เอาแล้วเอาข่อยคือกัน
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ได้แล้วครับ ห้างแรกเนาะ
เดี๋ยวสิให้พ่อบ้านแย่เนาะค่ะ ข้างในมุมอับแห้งค่ะ หกแห้งเนาะ มันมาแย่ไข่มดแดงหรือมาหาหางนิ่มนี่ฮะ คือหกไข่เท้า เขาได้ยี่บ่ไหมเฮาแห้งยาวๆ
เดี๋ยว ข้าดังน้ำก็ไฟบัด
เอาเบิ่ง ความพยายามสูงแห่งหกว่าสั่น
นั่นนั่นนั่น
นั่นมดกัด
เขาพงแล้ว
<laughs> มันเข้าไปหาห่างมันตินั่น <laughs>
คือบอกแล้วงานจับจับ
เอาเบิ่ง โอ้โอ้ โอ้มดกัด โอ้ยขาห่าง เห็นอยู่บ่ละบาดนี้ ห่างใหม่เนาะเฒ่าเอ้ย
เออทำไม
โอ้ยหล่อให้ผู้ลางคนหมุนเข้าไปบาดนี้ เทิงอันงาไผ่บาดนี้เทิงมดแดง
หมดเลย ถอยครับถอยครับถอยครับ
<laughs> ถอยค่ะถอย <laughs> โอ้ย
เอาเลย โอ้ยมุมนี้บ่ฮอด ทำง่ายเลย ไม่ได้
แนมแบบ สายตาอาลัยอาวรณ์ เห็นห้างค่ะ แต่ว่า เบิ่งทรงแล้วบ่ถึงเนาะเฒ่าเนาะ
ไม่ถึง
ในสาวเฮา บ่ถึงค่ะ
คนเห็นใช่ปะ นะครับเราจะเอาออกก่อนนะครับ เพราะแม่หลายแห้งครับหนักนะ
เพาะให้แม่มันออกก่อนให้มันเฮ็ดรังใหม่
ไปน้ำกันครับ โอ้แดงจึ้งครึ่ง
อู้ อู้เต็มเลย
โอ้ ไข่กระไรครับพี่น้อง เอาแม่เขาออกขาวๆแล้วนะครับ ไปต่อครับ ย่างขึ้นคู่สาบนเถอะ เราก็มาพออีกข้างหนึ่งแล้วนะครับ ซื้อเมื่อยเนาะครับเนาะ ข้างบักใหญ่เลยครับ จะห้างเถอะ
ห้างเดียว
ห้างเดียวเนาะ
ต้องขึ้นเครื่องคู่สาจังสิถึง
ไป
เพราะว่าสูง เอาไม้สาวก็
พื้นที่แคบครับ
โอ้ยเกือบบ่ถึง
ถึงหมดแล้วเถอะ
โอ้ไม้สาวก็ดี
เอา โอ้มีไข่ปลาไข่บักหลายเลยครับห้างนี่ หาละเบิดแล้ว ลงเฮาบ่นี่ จังได เดี๋ยว โอ้มีอยู่ครับแต่ตอนนี้เบิ่งบ่รู้เรื่องเนาะแม่เขาหลาย ครับ ไปเอาต่อไป ยังคือได้นั่งแล้ว
เจ้ามีแห้ง ขอโฮมมันเย็นดีแห้ง
พ่นนี่บ่มีสิเถอะ
บ่แน่มันบ่มี
พ่นกกคอยนะครับ
บ้านข่อยเอิ้นกกสมพอ กกอิหยัง โอ้ยแลนมาหานึกว่าสิมาเฮาแลนแกงหางใส่ดิกดิก จะแม่นบ่อยู่บ่เศร้า บูยแลนมามีแต่ของแท้ตัวนั้น
<laughs> เจ้าถิ่นครับ <laughs>
มีแต่ของแท้
มีคิวคือจูดีแต่ว่า
มีห้างบ่ล่ะเท้า
เอาเบิ่ง
ถ้าคือสุปีต้นนี่แหล้วมันตรง
โอ้มีแข้งมีแข้ง มีแข้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ข่อยเบิ่งแหน่
เห็นแข้งบ่
มันกินได้แม่นบ่
กินได้ปกติสิอยู่นำต้นมะขอ
ข่อยบ่เคยกินนะเว้าอีหลี
หอมเลยแต่ว่าอย่าให้มันเหี่ยวใส่
สิเอาไปกี้บ่ บ่ อ๋อแบบที่มันเหี่ยวใส่แบบคิ้วๆนั่นบ่ ใส่มาดมดู
หอมไหมนะ
ขิว แล้วแต่ผู้มักล่ะเนาะ
นี่ละมันแข็ง
แต่ว่ารังมดแดงเราหลายแรงค่ะ มีแต่รังน้อยๆเนาะ เดี๋ยวเบิ่งนำกันค่ะมันสิตรงบ่เนาะ
อย่าว่าแต่มันสิตรงบ่สิมีไข่บ่
อ๋อ <laughs> เว้าคือแรง
สิทันเพิ่นบ่
<chuckles>
ผู้เพิ่นมาแย่ก่อนก็มีอยู่
อืม มีแต่คนจอบเนาะต้นนี้
แต่เมีย โอ้มีอยู่
โอ้ ข้อยเห็นแล้วขูลงโคบๆเลยโอ้มีไข่อยู่ค่ะ อืม ตรงอยู่ค่ะแต่ว่าบ่ค่อยหลายเนาะ
ไปนั่งต่อไปเลยเฮา
จ้ะลุยเลย
เอานี่ครับ
ต่อเนื่องไปเลยค่ะ รังหลายแรงค่ะแต่ว่ามีแต่รังน้อยๆเนาะ นั่นเท้าข้างกันนั่น <laughs> มดกัดเพิ่นว่า <laughs> นี่ค่ะรังอยู่ต่ำๆเลยเนาะ ลุยเลยเท้า หาตำแหน่งเอาเจ้าอาจสิเกะกะแหน่จักหน่อยเนาะ
นี่แม่นนี่ยังไม่เคย โอ้ใครหลายหลายหลาย
โอ้ ไข่ขูโคบๆเลยค่ะ โอ้รังนี่ตรงแรง โอ้ ออกจากต้นนี้เราพอเลยเดะนี่เฒ่า
พ่อเลยเหรอ
พู้นหนักโอนโตนเลย
เอาละบาท
ถ้าเบิดแล้วก็เทเลยเฒ่า
ฮะ
เบิดแล้วก็เทเลยเรา ไป
ครับเขาสิ
ไปเลยเฒ่าเด้อ
เอาเทลงถังเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยก็มาไก่แท้
ว่าสิทำทรงเทใส่หัวจักหน่อยว่าซั่นจ้ะ ก้อยเลย เคาะแม่มันก่อนจักหน่อย อึ๊บ มา เบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง ฮ้วยตกเข้าไปในอันนี้พู้นก็มีตั่วพู้นโอ้
คือมี
พะแยงเราขาดเนาะ
ขาวหลักเลยครับ ต้องเอาแม่ออกก่อนนะครับ แม่เขายังเหลือหลายอยู่
เดี๋ยวขออนุญาตแกงเอาแม่มดแดงออกก่อนเนาะค่ะ
ครับผม เดี๋ยวเบิ่งอยู่บ้านอีกทีหนึ่งครับ
โอ้ไฟเต็มแขนเลย
นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งผลงานของเราครับ กระปูเลือกแม่เขาออกอยู่นะครับ เป็นยังไง ได้หลายบ่เถอะ
ได้เอาเจาะหนึ่งเขา
โอ้บ่แม่นเอาเจาะเด้อนี่
<laughs>
หลายเลยนี่
เลือกแม่นอยู่
ครับ ก็ คือเก่าเนาะคล้ายๆเก่าเนาะ
เดี๋ยวเลือกแม่นออกอีกจักหน่อย
ตึงก็มี บ่ตึงก็มี
ซูมให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆดู ไข่น้อยมันก็หลายเดะเฒ่า มันบ่ทันตรงเนาะ
ครับผมโอ้ถือว่าได้หลายเลยเหรอครับ
เดี๋ยวสิเลือกแม่มันออกจักหน่อย
นะครับถ้าเบิ่งเมนูนำกันครับผม
มื้อนี้ข้อยสิแกงหน่อไม้ แล้วก็แกงไข่มดแดงเรานี่แหละ ใส่ผักหวาน แล้วก็มีเมนูส้มตำ
ขาดบ่ได้
สามเมนู เดี๋ยว เด็กๆสิมากินข้าวนำมื้อนี้
ครับ มี น้าสาวกับหลานนะครับ
จ้า
กับแม่เฒ่านะครับ มากินข้าวนำมื้อนี้
จ้า มื้อนี้เรามีเมนูเด็ด
ดาดปาก
อื้อ อื้อ <laughs> พอดีพอดี พอบ่เฒ่าลูกโดดส่ำนี้
ไหนลูกโดด เอ้ยพอดีแล้ว ใส่ลงไป
ลงเลยเด้อ อุ้
นั่นแหละแนวมัก
ย วางยาเจ้านี่
ได้แล้วบ่
ใส่ผักหวานนำ
มีใส่ผักหวานพร้อม
จ้า
จัดไป
แซ่บเด้อ บ่เคยกินแม่นบ่
กินเคยกินแล้วเนาะ
มื้อนี้เราใส่แต่ผักอีตู่เนาะ แล้วแล้ว ปิดฝาหอมฮ่วยๆบาด
ปิดฝาบาดเฮาแล้วแล้วครับ แกงหน่อไม้เฮาเนาะเมนูแรก
เดี๋ยวเมนู แกงผักหวานเนาะค่ะ ใส่ไข่มดแดงเรา ตาน้อยจะเป็นคนปรุงค่ะ
อิหยังแซ่บก็ขนใส่ขนใส่
<laughs>
<laughs>
โกมี่เป็นเชฟตำส้มตำมื้อนี้
เป็นเชฟประจำหมู่บ้าน
ลุยเลยลูกนั่นละโตอยู่มือลูกหลานั่นละใส่หลายแซ่บหลายเลยลูกหละนั่นละโอ้
ผงนัวนัวสมชื่อ
ย สอดป่าแห้ง
แซ่บบ่
เข้มบ่ลูก
แซ่บอยู่
เข้ม <laughs> อย่าตัวป้า
แซ่บอยู่ แซ่บอีหลีใส่บักนาวอีกจักหน่อย
<laughs>
โอ้มีตำบักหุ่งแซ่บ
นั่นล่ะลูก วิธีเฮ็ดกับข้าวคือคันอันนี้เราค่อยปรุงไป เพราะว่าถ้ามันได้ลวงได้เค็มได้หยังแล้วมันก็เอาคืนยากเนาะ คุยหยังกันน้อออมแอมออมแอมอยู่ทางพู้น <laughs>
แกงผักหวานนี่มันหอมเนาะ
ไข่บ่ทันตึงปานใดแหมแม่
มันของเกษตรผล
ไสล่ะไข่มดแดงเราคือเห็นแต่ผักหวานล่ะบัดนี้
<laughs> มันบ่ทันไข่วัยรุ่นแนวนี้ล่ะ
<laughs>
ไข่วัยรุ่นบ่ทันใหญ่
โอ้ ไข่วัยรุ่นว่าติ
เออ
โอ้ยเนาะ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง
หิวรอกิน
จานเอาใส่ช้อน
ค่ะโอ้
เอาไปทางไหนมีหยังมาหาขยับมาหาแม่ลูก
แกงหน่อไม้เฮาเนาะ ฟังทางนั้น ฟังทางนั้นเป็นส้มตำค่ะ
โอ้
บู๊ย
มาคือมีแต่เมนูจวดๆทำมื้อนี้
พู้นน่ะ
เด้อค่ะขอแรกน้ำกัน แซ่บๆเมนูสดเลยมื้อ
มานะครับเด้อกินข้าวแลงนำกันครับ
สดบ่เกิน
ระวังพริกหลอด้วยพ่อใหญ่
ระวังพริกร้อนเด้อกิน ได้ไห้เด้
ดูดิ
เย็นนะบ่
ถ้าใครหยัง
เออพี่ก่อน
โอ้ มื้อนี้ตุ้มโฮมค่ะ
บ่ได้อันนี้ดอก
เราจะพักขาบ่
ร้านกินได้อยู่
อย่าเป่าเด้อตา สดร้อนๆเลย
แม่ว่าจะกินก่อนเย็นก่อน
มาซั่น
<laughs> ลูกโดดก็หลายหลาย
ว่ามันถือหรอบ่ว่ามันถือหรอบ่เออทำ
<laughs> ลมออกหูเลยได้เจอลูกโดดหนูเข้าไป <laughs>
เราจะกินหอนๆเย็นก่อนเนาะ
อืม
ไปได้ห้างอันอยู่กกแก่หน้าเฮานี่
อ้าวเมื่อวานเขาขี่มอไซค์อยู่
ต้นล้อทางบ่พี่ใหญ่ ต้นล้อทางบ่พี่ใหญ่
ครับ
ต้นสูงกับต้นภูมิ
เออหน้าตะเวนตกทางล่ะ ต้นเดียวคูโคบๆเลยตาน้อย
รอบนี้มันเริ่มมีใครตรงเนาะ อืม
มีห้างเดียวเบิดต้นมีห้างเดียว
อืม
อืม
<laughs>
เดี๋ยวตัวยังยังอยู่ดู
ขี่มอไซค์
โฟเกนแซ่บบ่หาม เนี่ย
ตากบ่ได้เลยยกมืออย่างเดียว
<laughs>
น้ำ
ป้ากับแม่เหมียวนี่เฮ็ดกับข้าวแซ่บเนาะ <laughs> กินหลายๆลูกกินหลายๆฟ้าวใหญ่ <laughs> เดี๋ยวปู่สิขออนุญาตกินข้าวก่อนเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ
แกงแมงใหม่ลงน้ำกันละบาด แกงเป็นกินนู่น
แซ่บ
มาเลยนะ